ออส่วนมันต้องจังซี่กระทะร้อนแบบนี้โอ้โหหอยตัวใหญ่มาก
มาแบบกรอบๆหอยเต่งๆเลย
แม่เอาช้อนมาเทียบเอาช้อนมาเทียบดูตัวใหญ่ๆเป๊ะๆแบบนี้เลยจ้า นี่ออส่วนมากรอบๆนะจ้านี้ อันนี้เป็นอะไรนะแม่สั่งอะไรมา
เอ็นหอยจอบผัดฉ่า
ผัดฉ่าเอ็นหอยนะฮะเอ็นหอยชิ้นใหญ่ๆดูให้ดูข้างล่าง
ขาวๆอวบ
ข้างล่างคือเอ็นหอยทั้งนั้นเลยแม่ตักให้ดูดิอยากให้ดูความกรอบเขามากที่นี่ขึ้นชื่อมากนะฮะเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ชื่อร้านอะไรนะแม่ชื่อร้านอะไรนะ
ๆชื่อร้านโหดอร่อยคือเป็นร้านแถวบ้านจริง
หมดอร่อย เดินมาจากบ้านยังถึงอะไรอย่างนี้ดีกว่าข้างหน้าข้างตรงกลางมันจะเป็นแป้งหนึบๆเนาะแม่เนาะ
ใช่แป้งหนึบๆแต่ข้างๆก็คือเป็นแบบกรอบๆเลย
แต่หอยอันนี้หอยนางรมเนาะดูดิเที่ยวกับปากต้องแจ่มมันปะ โอ้โห
ร้อน
สะใจเลยอะ
ดู
ก็หอยกรอบๆแบบนี้นะฮะ
หอยหนึ่งตัวคือเต็มท้องแล้วจ้ะ
ไปฮะ ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวที่พี่กัดไปให้ไปป้าสวัสดีค่ะพี่ๆก่อน
อื
สวัสดีค่ะหนูกินอะไรอะคะลูก
ม
ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอไข่เจียวเหรออร่อยไหม อร่อยไข่เจียวยังอร่อยอ่ะด้วย
ไข่เจียวตลอดกาล